เราก็อยากสร้างบ้านหลังนี้ให้ดูเหมือนอบอุ่น เป็นโทนสีอบอุ่น แล้วก็มีพื้นที่กว้างๆ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ ให้เด็กๆได้วิ่งเล่นกัน สวัสดีนะคะ ชื่อนภาพรหลี่ ชื่อเล่นชื่อนุ้ย เป็นคุณครูค่ะ อยู่ในจังหวัดมหาสารคาม สอนวิชาภาษาญี่ปุ่นค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อหลี่เจิ้นหลงครับ เป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่พัทยา ทำงานส่วนตัวครับ
ชอบห้องโถงบันไดส่วนตัวแล้วนะ โถงบันไดเป็นส่วนที่แบบเลือกยากมาก ไม่ว่าจะเป็นสีหรือว่าดีไซน์ ทีเนี้ยพอสร้างเสร็จแล้วออกมาแบบได้ตรงปกที่เราต้องการ เวลาขึ้นบันไดบ้านเรารู้สึกว่าอ่ะอยากขึ้นไปอยู่บนนั้นแล้วอะไรประมาณนี้ มีความสุขค่ะ
อ๋อผมชอบห้องโถงเอ่อ <laughs> หน้าต่างหน้าต่างใหญ่มากชอบมากเลยครับ
อันดับแรกของคนที่มาสร้างบ้านกับบริษัทนะ อันดับแรกเลยคือเราอยากได้บ้านที่ตรงปกต้องแบบตามสเปคที่เราตั้งไว้ตามแบบที่เราได้ปรึกษากับน้องเซลล์น้องสถาปัตย์และวิศวกรนะคะ ที่เขาช่วยเราดีไซน์เลือกสีต่างๆ เราอยากดูว่าตรงปกจริงไหมมีคุณภาพไหมตามที่ได้โฆษณาไว้ในเฟซที่เราเข้าไปดูนะคะ
เราก็ดูหลายๆแบบแล้วก็ ไปดูแบบแล้วก็ไปเลือกสร้างมาออกมาก็เป็น แบบที่เราคิดไปตรงนี้ชอบมากเลยครับ
จริงๆว่าบ้านนี้เป็นแบบแนวคลาสสิกใช่ไหมคะ แต่ว่าเราอยากให้เปิดเข้าไปแล้วมันอบอุ่นเป็นมินิมอล
อืม
ที่เขากำลังฮิตกันแหละ แต่ว่าความอบอุ่นนั้นมันก็จะถูกซ่อนไว้ในสีที่เราเลือกออกมานะคะ อยากให้มันดูเคลียร์ๆโล่งๆประมาณนี้ค่ะ รู้สึกไง รู้สึกประทับใจทีมงาน ทีมงานก่อสร้าง เริ่มตั้งแต่เริ่มแรกที่เราเข้าไปปรึกษาน้องเซลล์แนะนำดีมากการออกแบบการแก้แบบคือค่อนข้างละเอียดสำหรับบริษัทนี้นะคะ แล้วก็ใช้เวลากับเราอะช่วงเวลาสักสั้นๆ แต่ว่างานคือแบบเร็วมาก แล้วค่อนข้างละเอียด เราอยากได้จุดไหนแก้ไขตรงไหนอะคือบริษัทแบบว่าทำให้เราหมดเลย เรารู้สึกประทับใจตรงบริการตรงนี้มาก หลังจากสร้างเสร็จก็มีการเช็คทุกจุดคือสุดยอดมากค่ะ ประทับใจ
เวลาทำเขาก็พาไปแนะนำทุกที่แล้วตรงนี้คือเขาทำยังไงมาเขาทำแบบไหนมาแล้วก็สร้างเสร็จเขาก็พาไปดูทุกที่เลยครับบอกอธิบายอันนี้เป็นเป็นอะไรใช้ยังไงบอกบอกละเอียดมากครับ